ยังไม่ม่วนเนาะจึ้งอยู่ พร้อมนะคะทุกคน น้องเตรียมกดให้คุณพี่เลยนะคะ กดเสียงนะคะ ปึ้ง วาย คุณพี่ พี่นิลุยเป็นยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะพี่นิลุย
ตกใจหน้าตัวเองอยู่ตอนนี้
เห็นทรงตัวเองแล้วใช่ไหม
ชอบ
ทุกคนดูสังเกตจากก่อนทำนะคะ เห็นไหมจะมีความงุ้มนะคะ พอหลังทำก็คือ slope ปลายพุ่งนะคะ ทุกคนดูยิ้มไม่หุบเลยคุณแม่เอาไง สวยมาก เป็นยังไงบ้างคะเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยทำจมูกครั้งแรกค่ะพี่นิลุยขา
มันไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บแต่มันมีความรู้สึกว่าเสียว
เอ้ยเสียวมองได้เนาะ
<laughs> มันก็จะเสียวแบบแป๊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 บแต่ว่ามันไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย
อ๋อค่ะ อืม
แต่เราก็ลุ้นไปด้วยว่าเขาลุ้นไปนะว่าเขาเห็นแล้วมันจะสวยบองสินะแมน
แมนบอลห้องเขาคาดหวังเนาะ
เขาก็คาดหวัง
อุ้ยอยากให้ดูหน้าตรงอ่ะ ให้ดูหน้าตรงนิดนึงนะคะจะบอกว่าอันเดิมของพี่นิลุยนะคะเป็นอันนี้ไม่ใช่ซิลิโคนนะคะ
ดูหน้าตรงนะคะ
เป็นจมูกจริง ๆ เป็นจมูกจริง
ใช่ค่ะ
ๆแต่ว่าได้ข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุเล่าหน่อยค่ะว่าเป็นอุบัติเหตุยังไงคะ
ตอนเรียนอยู่มัธยมเป็นทีมวอลเลย์โรงเรียนนี่แหละแต่ที่นี่ มันโดนลูกบอลโต๊ะอัดแล้วก็บางทีเนี่ยเลือดมันไหลออกแล้วก็มันก็เบี้ยวตั้งแต่อยู่มัธยม
อุ้ยทุกคนแต่ตอนนี้คือแบบโครงตรงนะคะ ตรงแล้วนะคะพี่ๆว้ายเลิศมากทุกอุ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยไม่ช้ำเลย ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าทำยากนิดหน่อยแต่พยายามทำมาก
อ่ะพี่นิลุยได้ฉีดยาชาอยู่ใช่ไหมคะ
ฉีดค่ะ
เล่าความรู้สึกหน่อยทุกคนอยากรู้มากว่าฉีดยาชาเป็นยังไง
ตอนฉีดยาชามันก็จะเจ็บแป๊บๆแต่ว่าถ้าใครเคยทำโบท็อกก็จะคิดว่าไม่เจ็บ
เออ อันนี้น่าจะตึงๆหน่อยเนาะเพราะว่าจะเริ่มตึงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งละกัน
ตึง ก็ทำนานทำนานพอสมควร
ฝั่งนึงนะคะ
ทำนานนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นเคส open นะคะว้าย
ทำนาน
อุ้ยมุมนี้จึ้งมาก
ว้า
เอา
จึงไหม ทำจมูกกับหมอโอทำเสร็จปุ๊บจะต้องได้ผัวใหม่เลยไหม
เอ้ยกสิได้แล้วเนาะเบิงซ่งอ่ะเนาะโอ้ย เลิศมากเลยค่ะ จะบอกว่านี่พี่นิลุยได้มีโอกาสได้เห็นทรงก่อนเย็บเนาะ ได้มีการปรับหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
เห็นก่อนเย็บค่ะ รอบแรกก็คุณหมอกสีใสให้กลับไปคุณหมอว่ามันก็จะเป็นสายฝอแต่มันจะไม่หวานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะชอบคุณหมอก็เลยว่าถ้าอยากได้หวานก็ต้องปรับข้างบนลงนิดนึงแล้วก็ปรับข้างบนลงนิดนึงค่ะ
ค่ะ ว้าย
แต่ตอนนี้มันจะบวมคุณหมอว่าข้างบนมันจะบวมอยู่
กำลังก็บวมอยู่แต่เห็นทรงที่ชัดมากเลยนะคะ จะบอกว่า อ่ะให้ดูมุมทุกคน คืออันเดิมกับคืองุ่มเอาง่ายๆคือ่
ใช
พูดง่ายๆก็คือเป็นทรงจมูกแม่มดเนาะพี่น้องมันงุ้มอ่ะ
ดังผู้ชายอ่ะ
เออดังผู้ซ้ายเนาะเออเอาง่ายๆซะ
เอ อ ปลายมันก็จะงุ่มเทามาปลายมันก็จะตกลงเรื่อยๆเขากับมองว่า
อื ม
ถามว่าจมูกโด่งว่ากระโด่งอยู่แต่ถามว่าปลายมันก็จะตกลงละกันมันมีความเบี้ยวอ่ะ
ค่ะ
เวลาแต่งหน้าขึ้นเวทีเขาส่องกระจกแต่งหน้าสวยขนาดใดก็รู้ว่าจมูกเขาเบี้ยวมันก็บ่มีความแบบว่า มันมีความตึงหงิดอยู่ในใจอ่ะ
เนาะ
เราก็เลยอยากแก้อยากทำ
อุ้ยสวยมาก
ก็หามาหลายที่แล้วก็มาจบที่คุณหมอโอค่ะ
อุ้ยเลิศคอมเมนต์หลายแห้งลุยลุยเบาๆว่าสั่นเอียงมากวันนี้ สวยมากทุกคนจะบอกว่า เทคนิคนี้เป็นเทคนิค open นะคะ
ใช่ค่ะ
อยากที่จะถามราคาหน่อยค่ะน้องหนิงค่ะสมมติว่า
อื ม
ว้ายถ้าอยากได้จมูกแบบพี่นิลุยราคาจมูก open แบบนี้ราคาคุณหมอโอว้ายแม่คนดู 1,100 คน สวัสดีค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พี่นิลุยด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเอาเข้าใกล้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นมุมหัน 90 องศาก็ได้ค่ะคุณจะได้เห็นชัดๆเลยเพราะว่ามันชัดมากคุณพี่ 1,100 คนตรงนี้มีใครอยากที่จะเสริมจมูกแก้จมูกไหมคะ นี่ค่ะพี่นิลุยเป็นการเสริมครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเอาถามเนี่ยเอาอันนี้ถามเนี่ยแบบว่าลูกสาวถามคุณแม่เด้อว่าคุณแม่อายุเท่านี้แล้วคุณแม่คือหัวตาเห็ด
แต่ก่อนน่ะจมูกปลายจมูกน่ะมันจะบ่ขวมลงเพราะว่าอายุเราบ่ทันหลาย
อืม ค่ะ
พออายุเราหลายมากปลายจมูกมันก็เลยงุ่มลงและที่นี่เราก็เลยถามคุณหมอว่า
ค่ะ ว้ามุมสวยมาก
เฮาบ่ใส่ซิลิโคนได้บ่แค่เราอยากดันแค่ปลายจมูกขึ้น
ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าแต่ที่จริงน่ะก็คือเรามีปัญหาแค่เบี้ยวเราไปแก้ตรงที่มันเบี้ยวคุณหมอก็บอกว่าจมูกก็จะสวยแล้วแต่ว่าถ้าจะให้ปลายพุ่งเลย
อืม
มันก็บ่พุ่ง คือมันต้องใส่ซิลิโคนค้ำไว้เพื่อที่จะให้มันพุ่งคือเก่าหมอก็บอกว่าแต่ว่าเราก็จะลองหลังใบหูให้คุณหมอก็บอกว่า
ค่ะ อืมอุ้ยทุกคน
ก็สรุปแล้วก็คือ ถ้าจะใส่แค่ปลายจมูกมันก็บ่พุ่งก็ต้องใส่ซิลิโคนเข้าไป
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจถ้าทำแล้วถ้าเราจะไปแก้
แม่มาถ่ายตรงนี้สวย
ที่ว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วโพรงข้างในให้มันตรงอยู่แล้วคือมันเจ็บแล้วอ่ะก็ต้องสวยเลยไหม
ค่ะ ก็ต้องเลยเรา
ก็
ก็ต้อง
ก็ต้อง
ต้อง
เลย
ถ้าคุณหมอเสริมได้แล้วก็จึ้งแล้วก็เอา
อันนี้เราไปหาคลินิกทำทั้งเคสรีวิวทั้งอะไรต่างๆทั้งจะทำ แบบต่างๆก็คือไปหามาห้าที่
อืม
แต่ว่าคุณหมออะให้คำปรึกษา มันไม่กระจ่างในใจเราว่าจะทำออกมาแล้วมันจะสวยไหมอะ
ค่ะ
อืม
และทีนี้มาคุยกับคุณหมอโอคุณหมอโอก็ให้คำปรึกษาคือว่า ต้องเปิด open แล้วก็แก้ข้างในออกมาแล้วก็ค่อยมาใส่ข้างนอกนะคะ
อุ้ยจะบอกว่าตรงฮัมอ่ะตรงที่เป็นอยู่ตรงกลางจมูกอะชี้นะคะ
ค่ะอืม
ใช่ตรงนี้ก็คือเป็น slope เลยนะ ว่าอยากให้นี่เลยไปดูไลฟ์สดย้อนหลังเด้อแบบว่าเอาอีหลีมัน slope แบบ slope หวานเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
สวยมากทุกคน อ่ะ ราคาเลยค่ะน้องหนิงยังไงคะถ้าอยากจะ open
ราคาของพี่นิลุยเสริมใหม่ open รองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหู 39,900 บาทค่ะ
เดี๋ยวนะ แค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ ราคานี้เลย
ว้าย
ว้ายถูกมากจองเลยค่ะ
ราคาดีมากทุกคนเสริมใหม่นะคะ open 30,000
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
39,900 บาทค่ะ ราคานี้ได้หลังหูด้วยนะคะ
39,900 บาท ว้าย สวยหวานละมุนมาก ตายตายตาย
มาก
จึ้งมากคุ้มมากนะคะ ทุกคนผู้ใดอยากงาม อยากจึงผู้ทางพีนิลุยนะคะ แนะนำเลยนะคะ SB Clinic เนาะพี่เป็นไงเจ็บไหมตอนนี้ยังเจ็บไหมคะยังเจ็บไหม
ยังบ่ทันได้มีความรู้สึกเจ็บค่ะ
ยังบ่เจ็บพอเออเลิศแล้วตอนเอาหลังหูออกละเจ็บบอบางคนก็ยานเดียวว่าอุ๊ยตอน
ตอนนั้นหลังหูบอกเลยว่ามันบ่เจ็บฉีดยาชาก็บ่เจ็บ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะได้ยินเสียงแบบ
กึกกึกกึกเนาะ
เวลาคุณหมอเอากึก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 แล้วมันจะมีความกังวลในใจว่าคุณหมอทำอะไรกับเราคือหูเฮาน่ะมันได้ยินแต่เอาอยู่หลังหูแล้วมันอยู่ใกล้แล้วมันคือจังอยู่ในหูเฮานี่
ค่ะ อื ม
แต่ที่จริงมันก็บ่เจ็บเลย
เลิศมีมุมขางอีกเทือหนึ่งเด้อค่ะขันผู้ใดท่านได้เห็นมุมขางเด้อค่ะพี่ๆค่ะเอาชัดๆ เอาแจ่งแจ้งเลยนะคะ เอาแจ่งแจ้งเลยเด้อพี่บ่ได้ว่าเฮาบ่ได้ว่าเดี๋ยวให้เฮ็ดสวยแต่ว่าให้เบิ่งภาพละกัน
ค่ะ
ให้เบิ่งภาพพี่นิลุยก่อนและหลังแล้วกันโอ๊ยมันจึ้งอ่ะคุณพี่ เอาอีกสักข้างหนึ่งอีกฝั่งนี้ฝั่งนี้ขอดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะอุ้ยมุมตรงกับจึ้งแล้วค่ะนี่มุมตรงจมูกตรงแล้วนะคะ
อ๋อมุมตรงนะคะ
จมูกตรงแล้วนะคะ พี่ๆขานี่ จากจมูกเอียงเนาะเกิดอุบัติเหตุตอนแบบยังเด็กหน่อยเนาะมาที่นี่ก็ปึ้ง
เออ
เลิศเลยนะคะ มุมข้างนะคะ ฝั่งนี้นะว่าเบิ้งในปลายเอ้าพี่ปลายแบบ ได้มาก สวยมากทุกคนฝากนะคะ ถ้าใครอยากเสริมจมูกแก้จมูกนะคะอยู่อีสานโดยจะบอกว่ามาขอนแก่นคือง่ายสุดแล้วเนาะพี่นิลุยอยู่จังหวัดใดคะนี่
ใช่ค่ะ
อยู่ยโสค่ะ
ยโสกับมาง่าย
ใกล้
ใกล้ๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็มาตัดใหม่
ว้ายคอมเมนต์ถล่มมาก
คอมเมนต์ถล่มมากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้กำลังใจพี่นิลุยด้วยสวยมากทุกคน ราคาไม่ถึง40,000
ๆ ใช่ค่ะ
ราคาไม่ถึง40,000ได้ขนาดนี้นะคะ โซะมากทุกคน
มีทำมาอยู่ว่าถ้าทำใหม่เลยแบบไม่เปิด open ราคาเท่าไหร่เริ่มต้น
ค่ะ
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของคุณหมอโอ เสริมจมูกใหม่ semi-open รองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหู
งามมากพี่
24,900 บาทค่ะ
ว้าย พี่นิลุยสวยทุกมุมเอาดีๆ นี่ ไปเบิ้งในกล่องเอาเด้อไปเบิ้งในไลฟ์สดเอาเด้อย้อนหลัง
เดี๋ยวจะไปย้อนเบิง
อีหลีเอาเฮียงนะเกิดยังขึ้นค่ากับจอ